สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูพริก ต้นเดียวมีลูก แต่ลูกคนละสีครับ มันแปลกสำหรับช่างเล็กครับ แต่ ท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ แต่สำหรับช่างเล็กเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกครับ นี่ครับ ลูกสีม่วง สีแดง สีม่วงกับสีแดงซึ่งอยู่ใน ต้นต้นเดียวกัน มันแปลกครับท่านผู้ชมก็เลย เอามาให้ท่านผู้ชมที่คนไหนที่ยังไม่เคยเห็นก็มาดูกันครับ อันนี้ อันนี้สี อันนี้ไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่สีแดงครับ อันนี้จะออกเป็นสีส้มๆ อันนี้สีแดง อันนี้สีม่วง แปลกครับ ดอกยังสีม่วงเลยครับท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ มันแปลกดีก็เลยมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ มาสั้นๆครับคลิปนี้ นี่ครับ